สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้เราจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวของร่างกายในชีวิตประจำวัน ครับเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ เคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ ในหนึ่งวันนะครับ นักเรียนใช้การเคลื่อนไหวในท่าใดมากที่สุด และใช้ท่านั้นทำกิจกรรมอะไรบ้าง นะครับ วันหนึ่งทุกคนมีการเคลื่อนไหวแน่นอน นะครับ แต่ไม่รู้ใช้ อวัยวะส่วนไหนของร่างกายมากน้อยเพียงใดเท่า กันหรือไม่สมดุลกันหรือไม่ นะครับ การเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ เป็นลักษณะพฤติกรรมธรรมชาติของมนุษย์ที่แสดง การเปลี่ยนแปลง ท่าทางของร่างกายจากแบบหนึ่งไปอีกแบบหนึ่ง เช่น การงอพับหรือการเหยียดตรงของแขนและขา การหมุนหรือการเหวี่ยงแขนขา การก้าวเดิน การวิ่งและกระโดด นะครับ ที่ทำให้ร่างกายมีการเคลื่อนที่จาก ที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวที่ถูกต้องจะเป็นพื้นฐานในการออกกำลังกาย และนำไปสู่การเล่นกีฬา ที่นำไปสู่การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ นี่คือการเคลื่อนไหว เบื้องต้น การพัฒนาการเคลื่อนไหวนะครับ มีความสำคัญในการสร้างเสริมความสามารถของร่างกายให้สามารถปฏิบัติกิจกรรม และออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาได้ดี โดยผู้ปฏิบัติต้องมีความเข้าใจในหลักการ และเรียนรู้วิธีการปฏิบัติ และนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จึง ทำให้เกิด การเคลื่อนไหวในการพัฒนาที่ดีขึ้น ครับเรามาดูประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ การดำรงชีวิตของมนุษย์ต้องอาศัยการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่ เพราะมนุษย์ต้องใช้การเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เพื่อทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การหาอาหาร การเคลื่อนไหว และเคลื่อนที่เพื่อ หาที่ปลอดภัยเมื่อเกิดอันตราย รวมทั้งการออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาเพื่อให้ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย และมีภูมิต้านทานโรคที่ดีให้กับร่างกาย การเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ ที่ควรฝึกปฏิบัติก็มีดังนี้นะครับ ก็คือ การเหยียด งอ เวียง บิดส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ อย่างเช่นท่าที่หนึ่งนะครับ ยืนเหยียดแขน นะครับ การงอแขน การงอขา เหวี่ยงแขน นะครับ การบิดลำตัว ต่อไป นะครับก็คือการงอนิ้ว การเหยียดนิ้ว การงอตัว ต่อไปได้เข้ามาดูจากท่านอนเปลี่ยนเป็นท่านั่งนะครับก็จะมีการพับขางอแขน ดันพับลำตัวให้ยกขึ้น นะครับจากนอน นะครับ ดันตัวขึ้น งอแขนยันพื้นงอขา ผลักลำตัวตัวเองขึ้น แล้วก็ยืนขึ้น นะครับนี่คือลักษณะจากท่านอนเปลี่ยนเป็นท่านั่ง จากท่านอนเป็นท่านั่ง ขั้นตอนต่อไปคือจากท่านั่งเปลี่ยนเป็นท่ายืนนะครับ ก็คือ เมื่อขึ้นมาสู่ท่านั่งแล้วก็ งอขาถีบเท้า เหยียดขาส่งตัวเองให้ลุกขึ้นยืนตรง นะครับนี่คือทักษะ ในการเคลื่อนไหว ต่อไปนะครับมีการเคลื่อนไหวร่างกายเสร็จแล้วต่อไปมีการเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆนะครับจากท่ายืน เปลี่ยนเป็นท่าเดินก้าวขาแกว่งแขนสลับเท้าเดิน นะครับเดินไปเดินมานะครับ ครับ นี่คือนะครับ ทักษะกลไกในการเคลื่อนไหวของร่างกายในเบื้องต้นนะครับว่า เราใช้ เราเคลื่อนไหวร่างกายของเราในรูปแบบใดบ้างนะครับ เราปฏิบัติทุกวันอยู่แล้ว ถ้าใครไม่ปฏิบัติแสดงว่าคนนั้นอยู่นิ่งทั้งวัน ไม่ทำอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้น เราเรียนรู้ทักษะกลไกไปแล้วนะครับครูก็อยากให้เราฝึกปฏิบัติ โดยทำเป็นการบ้านนะครับ ให้ปฏิบัติเคลื่อนไหวขั้นเบื้องต้น ครับตามรูป ดังต่อไปนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่รูปนะครับ มันน่าจะอยู่ในเนื้อหาที่ครูสอนมาแล้ว นะครับที่ครูผ่านสอนผ่านมาแล้วนะครับ นะครับจากนั้นนักเรียนก็ถ่ายรูป เขียนลงใต้ภาพ บอกว่า ท่านี้คืออะไร ท่านี้คืออะไรหรือ สะดวกถ่ายเป็นคลิปมาเลยก็ได้นะครับถ่ายเป็นคลิปทีละขั้นตอนท่านี้ ผมยืนตรงเหยียดแขนก็คือท่ายืนเหยียดแขน ท่าที่สอง เปลี่ยนจากท่ายืนเหยียดแขนมาเป็นท่า ยืนตรงงอแขน นะครับต่อไปท่าที่สาม ท่ายกขา แกว่งแขน ท่าที่สี่ คือท่าบิดลำตัวก็บิดไปบิดมาถ่ายเป็นคลิปส่งมาก็ได้หรือถ่ายเป็นภาพนิ่งบรรยายใต้ภาพมาแต่ละภาพนี้คืออะไร นะครับนี่คือภาระงานของเราวันนี้ นะครับ ครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมไปฝึกปฏิบัตินะครับ เพื่อเน้นในความปลอดภัย นะครับให้เรา วอร์มอบอุ่นร่างกายก่อนนิดนึงครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ นะครับยืนตรงบิดลำตัวไปมานะครับอย่าทำอะไรที่รวดเร็วรุนแรงเกินไปเพราะจะทำให้เกิดการบาดเจ็บนะครับสิ่งไหนที่ทำไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะครับ บันทึกรูปภาพส่งงานครู อ่านะครับ สำหรับวันนี้โอ้โหพอแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ